มาตรา 75 วรรค 1 ในกรณีที่นายจ้างต้องหยุดกิจการทั้งหมดหรือแต่บางส่วน เป็นเวลาชั่วคราว ด้วยเหตุหนึ่งเหตุใดที่สำคัญ อันมีผลต่อการประกอบกิจการของนายจ้าง ทำให้นายจ้างไม่สามารถดำเนินกิจการตามปกติ ซึ่งไม่ใช่เหตุสุดวิสัย ให้นายจ้างจ่ายเงินแก่ลูกจ้างไม่น้อยกว่าร้อยละ 75 ในวันของค่าจ้างในวันทำงาน ก่อนที่นายจ้างจะหยุดกิจการตลอดระยะเวลาที่ลูกจ้างไม่ได้ทำงาน ณ สถานที่จ่ายค่าจ้างตามมาตรา 55 และกำหนดเวลาจ่ายค่าจ้างตามมาตรา 70 อนุ 1 วรรค 2 ให้นายจ้างแจ้งลูกจ้างและพนักงานตรวจแรงงานล่วงหน้า ล่วงหน้าก่อนวันหยุดกิจการไม่น้อยกว่า 3 วันทำการ